สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยกันต่อเกี่ยวกับ หลังจากที่เราเอา Copilot ไปดึงคอนเทนต์จาก YouTube ออกมานะครับผมเอาไปใช้ประโยชน์ต่ออะไรได้บ้าง Use case นี้ผมเอาไปใช้อะไรนะฮะ ดึงคอนเทนต์มาแล้วถูกไหมผม get transcript มาแล้ว ผมเอาไปทำอะไรฮะ ผมเอาไปวิเคราะห์ต่อไปเขียนเป็นบทความนะครับผม เอาไปเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับความสามารถนะครับผม เอาไปเป็นเป็น Word document และกระทั่งเอาไปแปลงเป็นตัว PowerPoint Presentation ทั้งหมดนี้นะครับผมไม่เสียตังค์เลยนะครับผมโซลูชันศูนย์บาทนะครับ Copilot ก็ฟรีนะครับผม Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็ใช้ตัวฟรีก็ได้นะครับผม Word PowerPoint ก็ใช้ตัวออนไลน์ที่เป็นตัวฟรีทั้งหมด เพราะฉะนั้นโซลูชันนี้ศูนย์บาทนะฮะ เราลองไปดูกันเลยนะตอนแรกนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้บ้างมันถึงมาถึงตรงนี้ได้นะครับผม มาเริ่มเลยนะผมก็สั่ง Copilot ถูกไหมอ่าเปิด Copilot มาถูกไหมก็ get transcript มาถูกไหมอ่าเรียบร้อยผมก็ได้ตัว context ออกมาหลังจากนั้นผมกดดาวน์โหลดเนี่ยตัว Word Export มาผมก็จะได้ตัว Word Export ตัวนี้มาเดี๋ยวผมขอไปแก้ชื่อนิดนึงนะครับเป็นเป็น Copilot อ่ะ YouTube มาแบบนี้อ่ะผมได้ context มาแล้วนะครับหลังจากนั้นผมเอาไป operate อะไรต่อนะครับบนหน้านี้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 อ่าบนหน้านี้ผมก็เอามันมาจัดการตรงนี้ต่อนะครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยตรงนี้ก่อนเฮ้ยปกติแล้วคอนเทนต์ YouTube มันจะยาวถูกไหมยาวแค่ไหนหรอ อืม ยาวมากนะครับ ผมไปเปิดไฟล์เมื่อกี้ดูนี่ฮะ บอกว่าเฮ้ยเวลามันเอา operate อะบางทีช่องมันก็ไม่พอกรอกนะพี่ มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ พี่ก็บอกเฮ้ยก็ใช่ก็ไม่เป็นไรอ่ะผมบอกเฮ้ยผมเอาคอนเทนต์มันเนี้ยผมเอามาอย่างนี้เลย ผมจะมาวางที่นี่ อะไรเกิน สองพัน แต่ว่าครับ Copilot นะมีฟังก์ชันที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ สองพัน ไม่ไม่ไหวใช่ไหมอยากได้รับแบบ context ประมาณ เจ็ดแปด หน้า เอ สี่ คุณกดโน้ตบุ๊กครับมา หมื่นแปดพัน นะ หมื่นแปดพัน คุณยัด transcript ได้แล้ว อันนี้วิดีโอมัน สิบ นาทีมันได้ประมาณนี้ ผมก็คิดในใจ อือเราอาจจะอัดวิดีโอ transcript หนึ่งชั่วโมงมาลงมาในนี้เลยก็ได้นะ อะไรยาวๆแล้วอมมาในนี้ได้ หลังจากนั้นทำอะไรดีโอ้ในนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับผม อันแรกผมก็อาจจะแบบ อืม อันเนี้ยผมก็ไม่เอาหรอกไอหัวมันผมตัดไปเลย เริ่มต้นให้มันเหลือแต่แต่ช่วงกับกลางๆอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมลองขยับไปดิ โอเค ตรงท้ายผมก็ไม่เอานะฮะ จริงๆคุณจะปรับไปบทก่อนก็จะดูสวยงามกว่านะพอดีผมมาปรับในนี้เลยนะ ประมาณแบบนี้ ผมก็จะเริ่มสั่งนะครับคำสั่งมัน ผมเว้นบรรทัดนิดนึงนะครับ เอ่อ เวลาจะเคาะก็ เอฟ เอ็น นะ แล้วก็ enter ไปมันจะเว้นได้ แต่คุณไป shift แบบ shift มันไม่ลงนะอ่าผมก็จะสั่งมันว่า เฮ้ย อืม please เอ่อ organize อะไรดีฮะ my content into professional นะครับ uh, business presentation style นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ มา I need ผมอยากให้มันเป็น bullet point ด้วยอ่า I need uh you to do it uh do it uh do it with อะไรเนี่ย with แหม point ต่างๆอันเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย modify ต่อกันได้ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ก่อนเอาประมาณนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนสั่งดูซิมันสามารถ generate ตัว organize information ของผมจากที่มาแบบ พืดๆแบบนี้ได้ไหมนะเดี๋ยวผมให้มันลอง gen ออกมาให้ดูก่อนนะครับ มันก็จะเริ่ม generate ให้ผมละ มาแล้ว Microsoft Copilot นะครับ Business Presentation ครับปุ๊บ มาเรียบร้อยเริ่มข้อหนึ่งอ่า introduction ต่างๆ ถูกไหมเอาโห Copilot ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ Augmented Generative อะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวรอรอรอมัน gen สักครู่นะ มันก็จะเริ่ม summary ให้แต่บอกว่าไอ content หลักๆ อันนี้มันเกี่ยวกับการเปรียบเทียบของตัว Copilot ที่เป็น personal นะครับ กับ Copilot ที่เป็นตัว work นะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ใช้ license อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับผมของผ่านตัวช่อง Microsoft Mechanics ที่ผมชื่นชอบมากจริงๆบางอันเป็นเทคนิคเชิงลึกนะครับ บางอันก็เป็นแบบ business user ฟังได้ฟังดีนะครับผม เห็นไหมมันก็จะเริ่ม gen เป็น bullet point แล้วนะครับ ออกมาได้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมให้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะคุณลืมไม่ได้เลยนะ ว่าตรง Copilot เนี่ย มันสามารถทำให้เราโหลดเป็นพวก Word พี ดี เอฟ ต่างๆได้ Text ก็ได้ถูกไหมอ่า พี ดี เอฟ ใช้ฟังก์ชันอะไรฟังก์ชัน print นะครับผม text ก็ดาวน์โหลดเป็น text ออกมาให้คุณนะครับ text file ออกมาให้คุณเนี่ยคุณไปเปิดดูคุณก็จะเห็นข้อมูลเป็น text file แบบนี้ เอาไปใช้ต่อได้นะอ๋อดีเลยนะอ่าแต่อันที่ผมจะไฮไลท์นะครับผมเพราะผมโชว์คุณเกี่ยวกับอะไร เมื่อกี้ผมโชว์คุณเกี่ยวว่าเฮ้ยมันเอาไปทำเป็นอะไรได้ Word document คุณสามารถ export ตัวนี้เป็น Word document ได้ Word document แล้วยังไงต่อพี่ คุณก็ได้ Word document ที่มันมีโครงสร้างแบบนี้ไง แล้วถ้าเกิดคุณเคยดู TheCITIZEN ตอนที่ เก้าสิบ นะครับ ในการที่เราเปลี่ยน Word document เป็น PowerPoint Presentation แบบออนไลน์แบบนี้เลย ไม่ได้ใช้ Copilot ด้วยนะ ในการทำใช้ฟังก์ชันของตัว Word อย่างเดียวนะครับแต่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะด้าน description คุณสามารถไปดูต่อได้ คุณสามารถแปลงตัวนี้เป็น presentation ได้เลยทำยังไงนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็มาที่นี่ฮะ ตัวที่ไฟล์ตัวนี้ export เห็นไหม แล้วก็ export to PowerPoint presentation ชัดเจนนะ export ให้คุณกด export ครับ มันจะสร้างหน้านี้ให้คุณ คุณก็เลือกธีมครับ ธีมอาจจะไม่ถูกใจคุณ มันอาจจะไม่มีความเป็นดิจิตอลก็แล้วแต่คุณนะ คุณลองดูก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะมีอะไรที่มัน อ่า เฮ้ย มันก็ใช้ได้อยู่เออผมเอาตัวนี้แล้วกัน ผมรู้สึกผมชอบอันนี้ ผมกด export ระบบ run ฮะ run ให้นะครับ อ่า run ให้นะครับ ในการที่จะ gen ตัวนี้มาผมกด Open Presentation มันก็จะสั่งตัว Copilot Presentation ผมแล้วเรียบร้อยนะครับเอานี้ออกมาแล้ว มี Present ให้ผม Personal Use ใช้อะไรได้บ้างนะครับผมเป็น work use มีอะไรนะครับผม Retrieve Augmented เป็นยังไงบ้างนะครับ Capability เป็นยังไงนะครับกับ Presentation จริง ๆ มันได้หลายสไตล์แหละนะครับ มันไม่ใช่ต้องเป็นต้องออกเป็นนะ อย่างนี้อย่างเดียวผมกดอีกอันนึงให้ดูเลยกันว่าเป็นสไตล์แบบไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ดูซิว่ามันมีอะไรที่มันออก โอ้ อันนี้มีเส้นๆ อาจจะดิจิตอลหน่อยนะ อ่า ลองมัน gen ให้ดูอีกแบบหนึ่งอันแบบแบบแรกที่ได้มาผมเป็นแบบนี้ แต่มันก็จะมีตัวดีไซน์นะที่ช่วยคุณบอก โอ้โหมึงเปลี่ยนเถอะ อันนี้มึงเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว อันใหม่ที่ผม gen มา มันก็จะได้ดีไซน์ใหม่ออกมาแบบนี้ มันก็จะมีแบบเฮ้ยใช้เคสไหนบ้างนะอ๋อมันมีตรงไหนบ้าง work use นะครับ คุณเห็นไหมจากดิบๆเลยนะ ขั้นแรกมาจากอะไรฮะ มาจาก YouTube นะครับ ผมแปลงไปตรงนี้ ผม export ออกมาจริงๆคุณไม่ export คุณก็ copy ออกมาก็ได้ copy ออกมาแล้วคุณก็เอาไปวางในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เพราะมันรับได้ หมื่นแปดพัน ถูกไหมงั้นจากสคริปต์ยาวๆ เป็นชั่วโมงนะ เกือบชั่วโมงน่าจะได้นะ ไม่มีปัญหา ใส่ลงมาในนี้ เราให้ตัว Copilot summarize ซะ คุณก็จะได้โครงสร้าง ได้โครงสร้างเสร็จคุณ export ออกไป export ไปคุณ gen เป็น PowerPoint Presentation ได้ด้วย มาหมายความว่าไงว่าอย่างเจ๋งอะนะครับ ผมอาจจะบอกเฮ้ยเรื่องนี้ผมน่าสนใจมากศึกษามาแล้ว ผมไม่อยากคิด present เองขี้เกียจพิมพ์มา แต่ผมเข้าใจโครงสร้างมาหลักๆนะไม่อยากเปรียบเทียบอะไร แต่ผมอาจจะเรียบเรียงไม่ถูก จัดจ้วงอย่างนี้เลย ได้เลยครับอ่าหลังจากนั้นมาจัด Presentation ทุกอย่างต่างๆเอง เป็นไอเดียนะ อีกรอบไหม มาจากดิบๆเลย YouTube ไม่รู้จะทำยังไง จะนั่งจดเองจะเขียนเองไม่ก็นาน จัดให้มัน get transcript ออกมา copy ดาวน์โหลดออกมาก็ได้ อ่า ได้คอนเทนต์เสร็จ เข้ามาที่นี่ จัด gen เรียบร้อย โอ้โห เยี่ยม อ่ะ ผมอ่านถัดไปนะครับ ถ้าผมบอกว่า เฮ้ย อันนี้มันก็ดีเหมือนกัน แต่ผมอาจจะอย่างหนึ่งอืม อยากเอาตารางไปพอดีเจ้านายทำเออตารางเปรียบเทียบอะนะครับผม อืม please do table comparison อ่า between อะไรฮะ อะไรฮะ personal and work อ่า โมเดล เปรียบเทียบไปหน่อยสองอันนี้ต่างกันยังไง ลุยครับ อ่า redefine Copilot gen ให้ผมอีกรอบหนึ่ง ดูซิมัน gen อะไรให้ผมได้ในตรงนี้นะครับ รอแป๊บนะ มันคิดอยู่นะ อ่า มันใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่ตอนที่ผมไปทำตอนแรกเนี่ย gen พอดีผมไปสั่งภาษาไทยด้วยอ๋อนะฮะ มีการฝังเอาไว้นะ จริงคุณก็ทำได้เหมือนกัน มันมันได้อยู่แล้ว มาเลยครับ เห็นไหม เปรียบเทียบไปคุณเลยครับ ตารางแบบนี้ ข้อมูลมานะครับ มันอยู่ใน ไอ้ YouTube นั่นแหละนะครับผม แต่จะมานั่ง summary เองก็ใช่เรื่องถูกไหมจะไปหาใน Google ก็ใช่เรื่องถูกไหมเอาซอสที่มันน่าเชื่อถืออย่างที่เป็นของทาง Microsoft เองเลยเนี่ยไอ้คุณก็จะได้ข้อมูลแบบนี้มา แสดงว่าอะไรฮะโอ้ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่บน YouTube อะผมจัดการได้หมดแหละ ผมจัด Presentation พวกนี้ได้หมดว่า summary ว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ที่สำคัญคุณต้องเข้าใจ context มันด้วยนะอ่ะศึกษาเชิงลึกคุณอธิบายแบบนี้ได้ มันก็จะมี context เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับอ่าเป็นภาษาไทยคุณก็สั่งมันดิให้มันเป็นทำเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณเหมือนกันนะมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหม access ผ่านอะไรต่างๆอ่านะครับ personal use จะไม่มีนะพอดีมันอาจจะไม่ได้พูดถึง Copilot Pro นะ แต่มีอันนึงที่ผมสั่งสั่งเนี่ยมันก็จะ gen แบบภาษาไทยมันก็จะสั่งให้ผมประมาณ ว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างเขาถึงเปรียบเทียบคร่าวๆเนาะเห็นไหมอ่ามีเสียงฟรีและค่าใช้จ่ายต่างๆ พวกนี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัว key ที่น่าสนใจมันเหมือนกันนะ แต่อีกอันนึงที่น่าสนใจอีกโหนี่มันทำให้ผมเยอะมากเลยนะเนี่ยไปถึง Orchestration multiple step อะไรเงี้ยอ่าไม่เป็นไรนะ มันก็เทียบให้ถึงถึงเทคนิคเลยนะ data protection อะไรต่างๆโอ้โหค่อนข้างแบบอุละเอียดว่ะ แบบนี้ผมผมชอบประทับใจอ่าประทับใจก็แบบเฮ้ยผมทำอะไรดีผมกด edit data in Excel ผมสามารถดึงข้อมูลเป็น Excel ได้ด้วย ก็เป็น Excel ให้เราด้วยนะ เพราะฉะนั้น Excel ตัวนี้เราก็สามารถจะทำอะไรฮะเฮ้ยก็เปลี่ยนเป็นพวก table format นะ เอาไปวิเคราะห์ต่อต่างๆ หรือจะเอาไปวางพวกใน presentation ก็ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ คุณก็เอาไปวางก็แล้วแต่คุณก็ได้เหมือนกัน เอาไปนำเสนอต่อนะครับ ตาม format ก็จัดให้มันจัดให้กันวันนี้นะ มันก็มีความสามารถในการจัด format ของมันอยู่นะครับ ก็ให้มันทำให้ก็ได้วันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ สรุปวันนี้เลยนะครับ สั้นๆว่าจริงๆเนี่ยเราเริ่มจาก YouTube นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาอ่านแล้วก็จบแค่นั้น เราสามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปนำเสนอได้ด้วยนะครับ ผมผ่านทางผมผมทวนสองสามรอบนะ ไม่รู้ท่านเบื่อหรือเปล่า ผมก็ทวนอีกรอบแล้วกัน <laughs> จาก YouTube นะครับ get ออกมาเสร็จนะครับ ผมดึงข้อมูล get transcript ออกมาแบบนี้นะครับ gen เสร็จนะไปวนผ่านตัว Copilot gen อะไรต่างๆออกมาเป็น context ออกมาสร้างเป็นตัว Word document แล้วก็ผมก็ export ออกมาได้ตัวไฟล์ตัวนี้นะเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สร้างเป็น PowerPoint Presentation ออกไปนำเสนอได้เลยนะครับนะปรับแต่งหน่อยเพิ่มคอนเทนต์แล้วแต่คุณนะครับ แต่เห็นไหมมีประโยชน์มากนะครับ use case อื่นๆ จริงมีอีกมากมายเลย เดี๋ยวจะทยอยเอามาคุยกันแล้วกันนะครับผมคุยกันสบายๆนะแบบนี้เนาะอ่ายังไงตอนหน้า เดี๋ยวเจอกันต่อแล้วกัน เดี๋ยวคิดก่อนนะว่าตอนหน้าเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ TheCITIZEN สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรก็แล้วแต่ต่างๆให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ